สวัสดีครับวันนี้มาพบกับประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับร้านเราจำหน่ายรถมือสองคุณภาพดีนะครับแล้วก็เป็นรถสวยนะครับวันนี้ผมมีรถ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับมานำเสนอทางช่อง YouTube นะครับและก็เดี๋ยวไว้จะลงไว้ในเพจร้านประเทืองมอเตอร์ด้วยนะครับดูว่าตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี ส่วนตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะเป็นรถสวยนะครับตัวนี้จะไม่มีตำหนิเลยส่วนตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับเป็นรถสวยเหมือนกันแต่จะไม่มีตำหนินะครับข้อแตกต่างนี้ก็มีแตกต่างกันเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะพารีวิวให้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาดูรถจริงได้ที่ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะลืมบอกไปมีเบอร์โทรอยู่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม หก สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แล้วก็มีเพจด้วยนะครับเพจเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับแล้วเราก็จะได้มีรถให้ท่านเลือกเยอะแยะเลยนะครับผม ครับผมมาผมจะพาเปรียบเทียบนะครับระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ครับเบื้องต้นตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับไฟหน้าจะแตกต่างกันนะครับบางคนก็จะชอบเป็นตัวไฟหน้าของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับบางคนก็จะชอบเป็นตัวไฟหน้าของหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวจะจับกล้องออกมาไกลๆให้ดูว่ามันต่างกันเยอะไหมครับอ่าครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีขาวส่วนตัวนี้เป็นสีแดงนะครับอ่ามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าหนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี มาดูที่ยางนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นรถมือสองยางตัวนี้จะเป็นยางยางมิชลินนะครับของแท้เลยนะครับตัวนี้ดอกยางยังเหลือเยอะนะครับผมอ่าครับตัวนี้จะเป็นรถสวยแล้วก็ด้านหน้านี้จะไม่มีตำหนิเลยนะครับเนี่ยดูแผนกล้องนะครับแผนกล้องจะพาดูนะครับจะไม่มีตำหนิเลยครับตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับรถสวยนะครับอ่าครับผมพามาดูอีกด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งด้านข้างด้านนี้จะเป็นฝั่งด้านท่อไอเสียนะครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับอ่ารถมือสองจากประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะดูจากชุดสีตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสีสวยนะครับอ่าเดี๋ยวกล้องแพนไปเลยนะครับจะไม่มีรอยตำหนิอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับตัวนี้จะเป็นโอ้โหสีสวยแล้วก็ท่อดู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 โอ้โหมาดูนี่มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆนี่ยางนี่พี่ยางมิชลินของแท้นะพี่แล้วก็ดอกยางยังเหลือเยอะเลยนะครับโช้คอัพยังเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับพวกท่ออะไรเป็นของเดิมจากโรงงานเลยครับถือว่าสวยขั้นเทพนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับตัวนี้ครับไล่จนมาจนมาถึงด้านหน้าอ่าเดี๋ยวกล้องมาดูตรงหน้านะครับนี่ตรงมือเบรกปลอกแฮนด์ก็ยังสวยนะครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยนะครับส่วนราคาเดี๋ยวผมแจ้งไว้ในเพจนะครับตัวนี้ขอรีวิวก่อนนะด้านหนึ่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งล้อหน้าแล้วก็มีจานดีเข้าไปดูเดี๋ยวกล้องเข้าไปดูจานดีใกล้ๆนะครับว่ารถสวยขนาดไหนเลยโอ้โหผมอยากให้ ลูกค้ามาลองขี่นะครับแล้วก็มาดูรถจริงนะครับแล้วก็มาดูด้านข้างตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องจะค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับนะรถสีขาวสวยนะครับอ่าตัวนี้เบาะนี่คือผมจะห่อไว้นะครับกับตัวนี้นะครับจะห่อไว้กันฝุ่นนะครับไม่มีอะไรมากนะครับตรงพื้นพักเท้าก็ก็ยังสวยนะครับอ่า พื้นพักเท้าก็ยังสวยนะครับมาดูตรงแผงเครื่องมันนะครับเนี่ย แผงเครื่องก็ยังสวยเลยนะครับอ่า แล้วก็มีพวกโช้คพวกอะไรยางโหผมชอบที่สุดนี่คือยางนะครับยางนี้ยังยังสวยเลยนะครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้รถรถสวยมากนะครับใครได้ไปเป็นเจ้าของนี่สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้คันนี้ครับ โอ้โหลืมบอกไปกุญแจอยู่ตรงไหนกุญแจอยู่ไหนเดี๋ยวมาดูโอ้โห พี่พี่พี่มาดูมาดู กล่องที่ใส่ของนี่โคตรลึกเลยพี่โคตรลึกเลยดูดิเมื่อผมใส่เข้าไปนะครับนี่ไงผมเอากุญแจให้ดูกุญแจจะมีมาด้วยรีโมทแล้วก็มีเป็นไม้ไอติมนะครับไว้สำหรับสำหรับกรณีแบตเราหมดหรืออะไรนะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจสำรองแล้วที่ที่ผมชอบนะเห็นไหมกล้องเห็นไหมครับขออนุญาตเปิดไฟนะครับเห็นไหมกล้อง มันจะแตกต่างจากตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับตัวนี้ครับโอ้โหแล้วทีนี้ผมจะสตาร์ทรถให้ดูว่ารถมัน อ่านะครับ นี่ ตัวนี้สวยนะนี่เห็นไหม ฝาครอบเรือนไม้อะไรยังสวยเลยนะครับเนี่ยอ่า อ่า เฮ้ยเครื่องนิ่มนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้สวย จอนี่ไม้นี้ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้อืมดูไฟหน้าดูไฟหน้านะครับอ่า ดูไฟหน้าสวยไหมครับอ่า ไฟเลี้ยวออกนะครับอ่า ไฟเลี้ยวออกทุกจุดนะครับอ่า โอเคอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ไฟท้ายสวยไหมครับของหนึ่งร้อยหกสิบซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีผมขอเอาออกก่อนนะครับตัวนี้ขอรีวิวหนึ่งร้อยหกสิบซีซีก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นโลโก้ของร้านประเทืองมอเตอร์นะครับตัวนี้ไฟไฟท้ายจะสวยอ่า ครับกับการรีวิว PCX หนึ่งร้อยหกสิบซีซีปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถคันนี้ถ้าผมยังรีวิวตรงไหนให้ดูไม่ชัดเจนก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้หรือถ้าใครสนใจจริงก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม หก สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับ แล้วก็มีแฟนเพจนะครับเข้าไปที่ Google ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับส่วนคลิปต่อไปผมจะรีวิว PCX หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีให้ดูนะครับเป็นรถมือสองเหมือนกันส่วนคันนี้เป็นรถมือสองนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ